สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายนค่ะ บี โอ เจ คงนโยบาย Yield Curve Control คุมยิวพันธบัตรญี่ปุ่นอายุ สิบ ปีเอาไว้ที่ ศูนย์ บวกลบ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แปลว่ายังไม่เปลี่ยนจุดสนใจไปคุมค่าเงิน ส่งผลให้เยนอ่อนค่าสุดในรอบ สอง ทศวรรษ ดอลลาร์เยนขึ้นไปเหนือระดับจิตวิทยา หนึ่งร้อยสามสิบ หนุนดอลลาร์แข็งค่าอย่างรุนแรง ดอลลาร์อินเด็กซ์ทะลุ หนึ่งร้อยสาม แตะจุดสูงสุดตั้งแต่ปี สองพันสอง เงินหยวนอ่อนค่า ดอลลาร์หยวนออฟชอร์พุ่งพรวดทำจุดสูงสุดใหม่ของรอบทะลุ หกจุดหกห้า ทว่าเป็นผลจากดอลลาร์แข็งมากค่ะ ตลาดไม่ตระหนกเพราะหยวนยังแข็งเทียบเยน จึงดูเหมือนแค่อ่อนตามเยนบ้างแบบห่างๆ เช้านี้ พี บี โอ ซี ตั้งค่ากลางอัตราแลกเปลี่ยน ออนชอร์ หกจุดหกหนึ่งเจ็ดเจ็ด อ่อนกว่าที่ตลาดคาดไว้ หกจุดหกหนึ่งสองเจ็ด เพียงเล็กน้อยค่ะ หยวนออฟชอร์แข็งค่าหลังประกาศ ตลาดน่าจะโฟกัสความคาดหวังเชิงบวกเกี่ยวกับเศรษฐกิจจีน อันเนื่องมาจากข่าวมาตรการผ่อนคลายการเงินกระตุ้นการคลังที่ช่วงนี้ออกมาถี่ๆ สอดคล้องกับที่นักกลยุทธ์ KTAM เมื่อวานลดระดับการเฝ้าระวังเข้าสู่ภาวะปกติแล้วสำหรับค่าเงินหยวน เราย้ำมุมมองกองทุนจีนเวลานี้ทั้ง เค ที เอ Shares เค ที China เค ที China Bond น่าซื้อลงทุนทั้งหมดค่ะ จี ดี พี สหรัฐ คิว หนึ่ง รายงานครั้งแรก ลบ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ Q on Q คิดเป็นต่อปี หดตัวสวนคาดการณ์บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ Market Consensus ถือว่านับหนึ่งถึงภาวะถดถอยหรือ Recession ในอนาคตอันใกล้ตามนิยาม คือ จี ดี พี ติดลบ Q on Q สอง ไตรมาสติดต่อกันค่ะ ตลาดให้ความสำคัญกับตัวเลขดังกล่าวไม่มากนัก ส่วนหนึ่งเพราะเป็นการมองย้อนหลังในช่วงที่เศรษฐกิจโดนกระทบจากโอมิครอน ขณะปัจจัยถ่วงหลักๆมาจากการชะลอตัวของสินค้าคงคลัง ภาวะขาดแคลนการค้าและยอดใช้จ่ายทางทหารหดตัว ซึ่งมิได้สะท้อนแนวโน้มเศรษฐกิจภาพรวมเท่าไหร่นัก ราคาทองฟื้นขึ้นมาเหนือ หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ ตอกย้ำความเสี่ยง Stagflation การเติบโตชะลอตัวแต่เงินเฟ้อยังสูง ซึ่งตามติดเศรษฐกิจสหรัฐราวกับ stalker คืนนี้นักลงทุนจับตาเงินเฟ้อ พี ซี อี คิว หนึ่ง ของสหรัฐ รวมถึงยอดรายได้และใช้จ่ายส่วนบุคคล โดยโฟกัสค่าแท้จริง ซึ่งหักเงินเฟ้อออกมาแล้ว นอกจากนี้ค่ะมีตัวเลขความเชื่อมั่นผู้บริโภคเมษายน พร้อมความคาดหวังเงินเฟ้อแบบ Survey Base ซึ่งพ่วงมาในรายงานของมหาวิทยาลัยมิชิแกน โอกาสรับประโยชน์จากการปรับตัวเพิ่มขึ้นของเงินเฟ้อค่ะ กับกองทุน เค ที จี เน็กซ์ สอง ตั้งเป้าผลตอบแทน หกเปอร์เซ็นต์ ภายใน เจ็ด เดือน เน้นลงทุนในหน่วยลงทุนของกองทุนรวมต่างประเทศตั้งแต่ สอง กองขึ้นไป บริหารแบบยืดหยุ่น กระจายการลงทุน รับประโยชน์จากแนวโน้มการฟื้นตัวของกิจกรรมทางเศรษฐกิจจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐ มุ่งเน้นหุ้นในกลุ่มวัฏจักรที่เคลื่อนไหวตามแนวโน้มของภาวะเศรษฐกิจ และได้รับประโยชน์จากการปรับตัวเพิ่มขึ้นของเงินเฟ้อ ไอ พี โอ วันนี้ถึง หก พฤษภาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ทั้งนี้มูลค่าหน่วยลงทุนเป้าหมายไม่ใช่การรับประกันผลตอบแทนจากการลงทุน และผู้ลงทุนไม่สามารถขายคืนหน่วยลงทุนนี้ในช่วงเวลา เจ็ด เดือนได้ ดังนั้นหากมีปัจจัยลบที่ส่งผลกระทบต่อการลงทุนดังกล่าว ผู้ลงทุนอาจสูญเสียเงินลงทุนจำนวนมาก และกองทุนนี้มีความเสี่ยงด้านอัตราแลกเปลี่ยน ทั้งนี้ค่ะกองทุนมีนโยบายป้องกันความเสี่ยงตามดุลยพินิจของผู้จัดการกองทุน ในกรณีที่กองทุนไม่ได้มีนโยบายป้องกันความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนทั้งจำนวน ผู้ลงทุนอาจจะขาดทุนหรือจะได้รับกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนหรือได้รับเงินคืนต่ำกว่าเงินลงทุนเริ่มแรกได้ ดังนั้นผู้ลงทุนต้องทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทน และความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุนค่ะ มาดูกันถึงการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันบ้างนะคะ เซ็ต Index ปิดที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเจ็ดจุดเจ็ดสี่ จุด บวก ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย เจ็ดหมื่นเก้าพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทย rebound ตามตลาดหุ้นทั่วโลก หลังตอบรับปัจจัยลบเฟดเตรียมเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปพอสมควรแล้ว รวมถึงผลประกอบการของหุ้นในเทคโนโลยีฝั่งสหรัฐก็ออกมาดี ทำให้ sentiment กลับมาดีขึ้น ทางฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาท และยิวพันธบัตรอายุ ห้า ปีปิดที่ สองจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทางฝั่งของค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวานนี้ที่ สามสิบสี่บาทสี่สิบเจ็ด สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยเงินบาทยังคงอ่อนค่าในรอบ ห้า ปี อ่อนค่าตามสกุลเงินอื่นๆในภูมิภาค ทางฝั่งของเอเชียนิกิตลาดหุ้นโตเกียวปิดปรับตัวขึ้น โดยได้รับอานิสงส์จากเงินเยนที่อ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐ มาอยู่ช่วง หนึ่งร้อยสามสิบ เยนต่อดอลลาร์ เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า หลังจากที่ บี โอ เจ คงนโยบายการเงินแบบผ่อนคลายเป็นพิเศษ ในการประชุมคณะกรรมการที่เสร็จสิ้นเมื่อวาน นิกิปิดไปที่ สองหมื่นหกพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ดจุดเก้าศูนย์ จุด บวก หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดบวกค่ะ เนื่องจากนักลงทุนขานรับสัญญาณที่บ่งชี้ว่าการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในเซี่ยงไฮ้และปักกิ่งเริ่มบรรเทาลง รวมทั้งข่าวธนาคารกลางจีนออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบใหม่ เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าจุดสี่แปด จุด บวก ศูนย์จุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ ทางฝั่งของดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นกว่า หกร้อย จุดในวันพฤหัสค่ะ ขณะที่ NASDAQ ทะยานขึ้นกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ขานรับผลประกอบการที่แข็งแกร่งของบริษัทจดทะเบียน ซึ่งรวมถึงบริษัท Meta Platform และ McDonald's โดยข้อมูลดังกล่าวสามารถบดบังปัจจัยลบจากรายงานที่ว่าเศรษฐกิจสหรัฐหดตัวลงอย่างเหนือความคาดหมายในไตรมาสแรกปีนี้ ดาวโจนส์ปิดที่ สามหมื่นสามพันเก้าร้อยสิบหกจุดสามเก้า จุด บวก หนึ่งจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ สี่พันสองร้อยแปดสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ จุด บวก สองจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปิดที่ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดห้าสาม จุด บวก สามจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนในฝั่งของตลาดหุ้นยุโรปปิดบวกในวันพฤหัสโดยได้รับแรงหนุนจากการที่บริษัทจดทะเบียนต่างๆ เปิดเผยผลประกอบการไตรมาสแรกที่ดีเกินคาด ซึ่งช่วยบดบังความกังวลเกี่ยวกับการขยายตัวของเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัวลง ซี เอ ซี สี่สิบ ปิดที่ หกพันห้าร้อยแปดจุดหนึ่งสี่ จุด บวก ศูนย์จุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ ดัค ปิดที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้ อยเจ็ดสิบเก้าจุดแปดสี่ จุด บวก หนึ่งจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ และฟุตซี่ร้อยปิดที่ เจ็ดพันห้าร้อยเก้าจุดหนึ่งเก้า จุด บวก หนึ่งจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนทางฝั่งของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าอย่างต่อเนื่องเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆ โดยได้รับแรงหนุนจากการคาดการณ์ที่ว่าเฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมเดือนพฤษภาคม ขณะที่เงินเยนร่วงลงอย่างหนัก หลังจากธนาคารกลางญี่ปุ่นมีมติคงนโยบายการเงินผ่อนคลายแบบพิเศษในการประชุมเมื่อวานนี้ ทางฝั่งของสัญญาณน้ำมันดิบเวสตลาดนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นในวันพฤหัสค่ะ บวกขึ้นมา สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หนึ่งร้อยห้าดอลลาร์สามสิบหกเซนต์ต่อบาร์เรล หลังจากมีรายงานว่าเยอรมนีอาจจะร่วมวงคว่ำบาตรน้ำมันจากรัสเซีย เช่นเดียวกับประเทศสมาชิกรายอื่นๆของสหภาพยุโรป ซึ่งสถานการณ์ดังกล่าวจะส่งผลให้อุปทานน้ำมันในตลาดโลกตึงตัวมากขึ้น ส่วนทางฝั่งของเบรนท์เองค่ะ บวกไป สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หนึ่งร้อยเจ็ดดอลลาร์ห้าสิบเก้าเซนต์ต่อบาร์เรล ทางฝั่งของสัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดบวกในวันพฤหัสค่ะ เนื่องจากนักลงทุนเข้าซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่ปลอดภัย หลังมีรายงานว่าเศรษฐกิจสหรัฐหดตัวลงอย่างเหนือความคาดหมายในไตรมาสแรกปีนี้ สัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์เมื่อเดือนมิถุนายนบวกขึ้นมา ศูนย์จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ดดอลลาร์สามสิบเซนต์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากในเช้าวันนี้นะคะ และในช่วงนี้เรายังคงต้องทำ Social Distancing แต่ทุกคนก็สามารถทำธุรกรรมลงทุนได้ง่ายๆผ่านแอปพลิเคชัน KTAM Smart Trade แล้วเจอกันใหม่นะคะในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ